สวัสดีนะคะ วันนี้จะพามาดูเห็ดโคน <laughs> เห็ดโคนน้อยนะคะ เห็ดโคนน้อยป่านะจ๊ะ ไม่เก็บก็ จะเดินผ่านไปก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะนะคะ อร่อยพอๆกับเห็ดโคน ดอกใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวแม่มูลจะให้ดูนะคะ ตอนนี้แม่กำลังเก็บอยู่นะคะ อาจจะดอกเล็กสักนิดนึง เห็นไหมคะ ขาวๆอยู่ข้างหน้าแม่ นี่เลยนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ อืม เอาไปทำอะไรได้บ้าง ต้มยำทำแกงทำได้หมดนะคะ ใส่นัวมาก อร่อยมากเลย <laughs> แล้วตอนนี้น้องหมาด้านหลังนะคะกำลังกินเห็ดเล็กๆอยู่ สักครู่ลูก สักครู่ โอ้ก้มหน้าก้มตากินเลยทีเดียวนะคะ อ่ะไม่ได้เจอกันหนึ่งสัปดาห์เต็มนะคะ ก็วันนี้พามาเจอเห็ดก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในป่านะคะ เพราะว่าเราต้องเข้าป่าแต่ดึกแต่ดื่นนะคะ ก็เลย ยังไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็เลยพามาดูเห็ดโคนน้อยนะคะ การเกิดของเขานะคะ ก็เกิดเหมือนเห็ดโคนดอกใหญ่แหละนะคะ ก็คือเขาจะมีเชื้อเห็ดอยู่ใต้ดินนะคะ อยู่เชื้อเชื้อเห็ดอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วเขาก็จะเกิดนะคะ เป็นกลุ่มๆของเขานั่นเอง จริงๆตัวเห็ดโคนน้อยนี้นะคะสามารถเกิดทั้งได้ทั้งพื้นราบนะคะ แล้วก็พื้น บนภูเขาด้วยนะคะ รสชาติเหรอคะ ก็เหมือนกันนะ คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าของเห็ดโคนน้อยจะ มีความกรุบกรุบด้วยนะคะ แล้วก็มีความ เหนียวนิดนึง ทั้งกรุบทั้งเหนียวนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แม่กำลังทะเลาะกับยุงนะคะ <laughs> นะคะ นี่คือดอกของเขานะคะ เดี๋ยวแม่มนจะเด็ดให้ดูดอกหนึ่งนะ นะคะ นี่ ดอกแค่นี้เองนะคะ ดอกประมาณนี้นะคะ อ่าแต่อร่อยนะจ๊ะ แต่อร่อยนะคะ เอาไปทำต้มยำทำแกงทำได้หมดอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เกิดไปทางนู้นแล้วนะคะ โอ้ ถ้าเราเก็บช้าอีกหน่อยนี่คือขาวโพลนหมดเลยนะคะ อยู่ข้างหลังแม่ก็มีนะคะ นี่ นะคะ อ่า อยู่ข้าง อยู่ข้างกับ ต้นมงต้นไม้นู่นไปทางนู้นก็มีนะคะ ทางนู้นก็มีนะคะ เห็นไหมคะ ดอกสีขาวๆนะคะ วิธีการเก็บนะคะก็คือ เราก็จะไม่เอาเชื้อเห็ดเขากลับไปนะคะ ก็เหมือนเห็ดโคนดอกใหญ่นะคะ เราก็คือจะเอาจะเอาตัวเชื้อของเขาอะค่ะ กลับลงดินเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้เขาเป็นเชื้อในการเกิดเห็ดนะคะ ในรุ่นต่อไปนั่นเอง ถ้าเราเอาเชื้อกลับไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไอเห็นไหมคะ ตัวสีขาวๆนี้นะคะ ตัวสีขาวนี่คือเป็นเชื้อเห็ดนะคะ ไหนหน้าไหนหน้ากล้องอยู่ไหนเนี่ยค่ะ นะคะ ก็คือเป็นเชื้อเห็ดนะคะ ให้เอาลงไปที่เดิมนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เกิดให้เราดู ให้เรากินให้เราทานนะคะ ในครั้งต่อๆไปได้นะ เราเอื้อเฟื้อธรรมชาติ ธรรมชาติก็เอื้อเฟื้อเรานะคะ ค่อยๆเก็บไปค่ะ เพราะเขาดอกเล็กมากเลยนะคะ อืมนี่ มันร่มทางเหนือเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าแม่มูลเดินไปแล้วจะไปเจอเห็ดดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะคะ ตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับเห็ดดอกน้อยๆอยู่นะคะ อ่า เพื่อนๆเห็นตัวเชื้อเขาไหมคะ นี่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 เห็นไหมคะ ก้อนหินนะ นี่ค่ะ เนี่ยนี่คือเชื้อเห็ดนะคะ มือเปื้อนหมดแล้วเนี่ย นี่นะคะ นี่คือเชื้อเห็ดนะ ยุงเยอะมากด้วยนะคะในป่า อ่า นี่นะคะ เป็นเห็ดที่แม่เพิ่งเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่แม่คัดสรรเอาดอกที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ อันนี้คือเห็ดโคนน้อยนะคะ นี่นะคะ ดอก ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่เลยนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกมือเปื้อนพอกัน <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าตอนทำเมนูนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะคะ สำหรับตัวเห็ด เห็ดปวกน้อย เห็ดโคนน้อยนะคะ อ่า นะ โอ้โห ขึ้นทีนี่แบบตื่นเต้นเลยทีเดียวนะคะ